มัลติชุดนี้ครับ เดี๋ยวส่งให้พี่ที่จังหวัดตากนะครับผม Revo นะครับ ก็ เจอใน YouTube นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเช็คกันก่อนเลยครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมเช็คนะครับ test ให้นะครับ test key สองก่อนนะครับ ทำงานปกตินะครับทำงานปกตินะครับวางสายครับ รับสายครับ เดี๋ยวมา test key หนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผม test ส่งทุกตัวนะครับ รับประกันได้นะครับผม test ให้ทุกตัวนะครับ ต่อไป test นะครับ เพิ่มเสียงทำงานปกตินะครับลดเสียงครับผม เลื่อนเพลงไปข้างหน้า เลื่อนเพลงถอยกลับนะครับ หยุดหรือเปล่านะครับ อืม อ่าโอเคครับทำงานปกติแล้วเดี๋ยวมา test ทางฝั่งขวานะครับเผื่อลูกค้านะครับ เอาไปเดินนะครับ ชิปนะครับ ปึ๊บอ่าดูที่มัลติฟังก์ชันนะครับผม อ่าทำงานนะครับ ทำงานนะครับ ทำงานนะครับ เดี๋ยว test อีกสี่ปุ่มครับผม ครับ บนนะครับ ล่างนะครับ ซ้ายนะครับ ขวานะครับ ก็ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกับสปารอนครับ ก็ชุดสายด้วยนะครับ เดี๋ยว test อ่าไฟลี่นะครับ เดี๋ยว test ไฟหรี่กันนะครับผม ปึ๊บเดี๋ยว test ไฟหรี่กันนะครับ สบายใจได้นะครับ ก็ test ให้ทุกจุดนะครับ พร้อมใช้งานเลย นะครับ ครับ test ไฟหรี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับก็จะ